จ้าสวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ คุณตาก็ได้ทำการอาบน้ำแล้ว อาบน้ำให้เด็กน้อยแล้ว
เห็นบ่
ดูสิ นอนให้อาบเลย
เอาอาบน้ำกินนม กินขนมมาเป้งไหมหน่อยสิ ให้รูปรอหน่อย เจวิกเปียวหน่อยแม่ ขึ้นเร็วรูปรอเร็ว เอา มา มามามา เอามามา มาละมา เอา เอา ปิดน้ำมาปู
ปิดน้ำปุ๊
ปูปิดน้ำให้นะปูเอา เอาละเอา มาเป้งหน่อย
ดูจะอาปาก <laughs> สิอาเฮ็ดหยังหาแป้งให้ ฮะ นึกว่าตะของกินบ่
เดี๋ยวพาไปกินตรงนี้แหละ
หืม
อ่า มาแล้วมามาแล้วไปเดี๋ยวไปร้านค้าเลยบ่ ไปเลยร้านค้าเอ้ยไปไปร้านค้าหนุนไป
หลังคามีนมกินบ่
ไป
มามามาพี่นะ
เฮ้ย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 
ไปเลย
เจอเพื่อนเขาแล้วนะเด่นเพื่อนครับ
อ่ะ
ไปเลยต่อ
มาเร็วมาเร็ว ฮะ
เจอเพื่อนแล้วเจอเพื่อนแล้ว
เจอเพื่อนแล้วเจอเพื่อนแล้วอ่ะจับเพื่อนเลยเออจับเพื่อนเลย
ครับเร็วดิครับเร็ว เอามา
อ่าจับเพื่อนเลย
ไปหาซื้อขนมมา
อันนี้กินไม่ได้หรอกลูกบอกพี่บอกพี่
<laughs>
เอาร้านค้า
บ่มีขนม
อันนี้เขาเรียกว่าเนี่ย
ไหน
ตะกร้า ตัวไหนก่อน
นี่ได้ขนมแล้ว
ใส่ล่ะ ที่ร้านก่อน ร้อยละร้อย
ได้ขนมเต็มตะกร้าแล้วอ้าวมาถุงทอง
ถุงทอง มานี่นาร้านค้าเนี่ย
อ่ะ
ร้านค้านี่ตัว มาละมา
อ่ะ
มา กินนี่แสงแดดโทษมันนั่นมา มาละมาเอา
อ่ะพี่อ่ะพี่อ่ะพี่พี่ มาซาลาพี่
มากินสลัดหน่อยมา
มาซาลาพี่
เอาเอา เอาละเอาขนม อ้าวกินขนมก่อน เอาเอา เอาขอบคุณครับคุณแม่เบญญาวันนะครับผมสวัสดีครับเร็ว ครับครับสวยๆเร็วสัวยๆครับ
ขอบคุณคร บ
ครับผม
ขอบคุณคุณแม่เบญจวรรณค่ะ ที่เติมคะแนนให้น้องถุงทองค่ะ ได้ทานนม
เอาลงนะเอาลงนะเอาลงนะ เอาลงนะ
อืม
เอาลง
อ่านั่งลงเร็ว
เอาลงกินขนมนะ
นั่งลงกินขนมค่ะ
เอาลงนะ ตังลง เอานมเหนียวขนมเอาเอาเอาฮ่าฮ่าฮ่า
ดูอาปากรอเลย
แซ่บบ่
ยับมาอีกนะ
แซ่บบ่ละ
แดดมันส่ง โอ้ผุนงัวมาแล้ว <laughs>
งัวมาแล้วงัวมาแล้วยันงัวตื่น
อ่างัวมาแล้วงัวสิแย่งกินแล้วเร็วมาเข้าบ้านเร็ว
กินทุกคน
มาเร็วเข้าบ้านเร็ว
นี่แหละถึงแล้ว
อ่างัวสิแย่ง
อะไร สมมติ
ได้ทาน ขนมเต็มตะกร้าเลย น้องถุงทองเนี่ย อ่าได้ทานขนมเต็มตะกร้าเลย
เอามา
ทานนมด้วย
เอองัวมาบ่ตื่นงัวเลยสิล่ะ อ่า
อ่า อาบน้ำกินนมกินขนม
ไปกินนมแม่งัวหน่อยแดงๆ อะไรแดงๆกินนมแม่น่ะแดงๆ โอเค
น้องถุงทองขอขอบพระคุณคุณแม่เบญจวรรณค่ะ โอ้ชาเขียวกินชาเขียวด้วย
อันนี้ ลองดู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 ชาเขียว
อ่า
กินเป็นไหมเนี่ย คุณชาย
กินเป็นวะ
เออเสียบคักชาเขียว
ชาเขียวโอ้ยกินชาเขียวก็เป็นคือยายเลย
ชาเขียว ชาเขียวกับปิ่น
เอ อ
ข้าวขนม เออขนมปังอาปาก
ขอบคุณครับก่อน ครับผม
ครับผมพอแล้วสวัสดีครับ
ครับ
ครับก่อนเร็ว ครับผมสวยๆแฮ่แฮ่ มันบ่ทันใจดี
<laughs> แย่งกระตาพังเลย
มันบ่ทันใจดี
อะ
เมื่อเมื่อกระตาที่จะเอาไว้
ใส่ขยะ
ใส่ขยะเอา เยอะ
<laughs> แย่งตาเลย
บุญถอย
เออ
เอา
บ่ทันใจบ่ฮะ
เอา เอา
อร่อยมากเลย ขนมใบเตยเนี่ย เออ อ่า กินนมอีก พี่นะกันไก่ อาปัก อืม
ดู ดู เออ เอออะไรเทียบใช่ปะ ลาเสียบใช่ปะลาเสียบใช่ปะ
แซ่บ แซ่บหลาย
เอาอีกยังไม่หมดเลยนี่ยังไม่หมดเลย เอา นมอัดอีก พอแล้ววะ พอแล้ววะ
บ่แล้ว
ไม่ยอมไม่ยอม
เอาไว้ยายกินน้ำ
ไม่ยอมดอกไม่ใช่ ของชายไม่ใช่นะ มาไปดิดิ
อร่อยไหมอร่อยไหมอู้ดูเจ้าด่างมาแล้ว ให้เจ้าด่างกินด้วย
ดังมากินดอก นมเนี่ย
ช็อกโกแลต อร่อยไหมเนาะอร่อยไหม
โอ้ มันก็เล็กเนาะ
<laughs> ยำจั่วจั่วเลย อร่อยไหมครับ โอ้ตาตีอยู่
เดี๋ยว
<laughs> ตาตีเลย
ครับ ครับก่อน ครับบานก่อน เอาดิเอาเอาเอาปากอ่ะ อ่ะ เพื่อนมาเยอะแยะเลยเพื่อน
อร่อยมากเลย
พูดเพื่อนมาเป็นฝูงเลย
ดูเจ้าด่าง <laughs>
ใช่ไม่กลัวดอก
เออ
เดี๋ยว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 ไปดูเพื่อนก่อนนู่นเพื่อนมาแล้วผม
คุณเพื่อน เพื่อนสีชมพูก็มาคน
เพื่อนเพื่อนมาหลายเลย
อ่า เพื่อนสีชมพู
ไม่ยานเพื่อนบ่ ยานเพื่อนบ่
เพื่อนสีชมพูมาเยอะแยะมากินขนมน้ำกันเพื่อนเนี่ย
เพื่อนที่ยานเหรอที่นี่
ฮะ
โอ้โหยานเด้อพญายว่อนเลย กล้วยพญายว่อนก็เอาของวะเนาะ
<laughs> กองไปยังว่าแล้ว อ่านยุดเลยนั่นเพื่อนสีชมพูเพิ่น
บ่แม่น ถุงเงินในยานคุ้ยได้ถุงเงินไปยานคุ้ยได้ถุงทอง
เอ อ
ไล่คุ้ยไปเฮ้ย ไล่คุ้ยขอขอกซอยพญายว่อนก่อน
ดู <laughs> อ่าดูเป็นไรกล้วยซอยพญายวอน <laughs> อ่าเพื่อนสีชมพูเยอะแยะเลย นี่จะอ้วนๆเออโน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 ถือไม่แสไล่กล้วยซอยเพิ่นแล้ว <laughs>
ไปไล่คุยไล่คุยซอยเป็นไงบ้อน
อ่าไล่กล้วยเขาคอกซอยเพิ่นเร็ว
ไล่คุยเป็นไงบ้อนกัน ไล่คุยไล่คุยซอยเป็นไงบ้อน
<laughs>
ไล่คุยซอยเป็นไงบ้อนไป ไล่คุยหิ้ง เดินไปไล่คุยซอยเป็นไงบ้อน ไปเอ
ดู
อ
โอ้ไล่กล้วยไล่ซอยพญายวอนละพุ่น
ซอยเป็นไงบ้อน
<laughs>
เอาไปแส่เป็นไงบ้อนขึ้นเอาละ นั่นนั่นนั่นจะหอมเป็นไงบ้อนอีกหอมจะหอมคุยอีก
อามากินขนมเร็ว
กินขนมต่อเอ
เออ้
ยใช่นี่ไม่รู้กลัวอะไรเลยไม่กลัวกล้วยไม่กลัวงัวเลยใช่นี่ ขนมต่อใช่ เอาไปช่วยเขาไล่งัวเขาคอก ไปช่วยเขาไล่งัวเขาคอกได้ใช่ ไปวัวเขาคอก คุณชาย คุณชายน้อย
เพื่อนสีชมพู
กินเราเดินต่อ
อ้าวตบท้ายด้วยนม
อ้าวกินนมเสร็จเลยพาเดินเล่นต่อ ทาราอาปากซุ้ม ปากกับสีชมพู เฮียกันแล้วกันละคุณชาย อย่าเฮียสิได้ของ
ดูปากเขาขยุบขยุบขยุบ อร่อยมากเลย ทองถุงทองสวัสดีครับขอบคุณครับคุณแม่เบญจวรรณก่อนลูกขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณแม่เบญจวรรณลูก สวยๆแล้วสวยๆ
ขอให้คุณแม่จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
ผมสวยๆลูกผม
สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
เอากระตาเก็บกระตาไปส่งมีร้านค้า
การงานการเงินก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ
เก็บ เก็บเลยเก็บเลยเก็บสูงหมด
อ่า
เก็บนี่เก็บ เออ
ไปถือตะกร้าไปส่งร้านค้าขึ้น
เก็บเลยเก็บ เออ
ไป
เอามา ตะกร้าไปส่งร้านค้าเนี่ย
อ่า
ขยะไปส่งร้านค้า
อ่าถือตะกร้าแล่นแล้ว
ไปกินเลย
แล่นไปร้านค้าแล้ว
ร้านค้าขึ้นเลยตะกร้านี่ กินหมดแล้วอิ่มแล้ว หมดแล้วอิ่มแล้วเนาะล่ะ ไปส่งมันค้าไป ส่งไปเลย
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ เอาเอาตบตบมาเร็วตบมาเร็ว
อืม
อ่าขอบคุณสำหรับแม่ค้าขนมฟรี ขอบคุณครับมาเลยคุณชาย
<laughs>
อ่าสำหรับวันนี้นะครับ
ครับผม
ก็ขอขอบพระคุณคุณแม่เบญจวรรณนะครับ ที่ส่งคะแนนให้คุณชายดูคุณชายเอาคุณชายเดินไปเลย
เดินตามยาย <laughs> อ่าไป
เดินไป เดิน
ไปไปเดินเล่นไป
มามา
นะ
เอาใช่ เอาเอา
ขอบคุณครับแล้วขอบคุณคร
สวัยครับ
บ สำหรับคลิปนี้น้องถุงทองฝากแม่ๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
สวยเลยสวย เต้นโชว์สวยเลยเต้นโชว์สวยเลย เต้นสวยเลยสวยเลย
ช่องพลายถุงทองด้วยนะคะ
สวยเลยสวยเลยสวยเลย ใส่หัวเลยใส่หัวเลย โยกแรงๆหน่อยเร็วโยกโยกเออ
อืม
เออ
อิ่มแล้วว่ามีแห้งโยกบ่
เออ สวยเลยสวยขอบคุณคร
หืม คัรับผม
บ